ครับสวัสดีครับพบกับผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับที่ผมหมอยะชัดเจน ได้ขับเคลื่อน นะครับให้มีตลาดของทุเรียน เพชรบุรีนะครับในนามที่เราเรียกว่าหมอนเมืองเพชร ทุกท่านคงจะจำกันได้ดีนะครับ สำหรับทุเรียนหมอนเมืองเพชรหรือเพชรบุรีที่สร้างชื่อเสียง ก็มาจากสวนลุงเต็งนะครับบ้านสแกงามนะครับปีนี้เป็นปีที่สาม ผม เข้ามาเพื่อพูดคุยกับทางอาจารย์ปัญญานะครับกันเรืองชัยลูกชายลุงเต็ง ที่ดูแลการผลิตทุเรียนนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันว่าปีนี้ทุเรียนของสวนลุงเต็ง จะมีการอ่อนเอ่อออก ตลาด เมื่อไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับพี่ปัญญา เป็นไงบ้างพี่ปีนี้ทุเรียน
ก็ ติดหน้าพอใจอยู่
ติดหน้าพอใจเทียบกับ ปีที่แล้วเป็นไงพี่ประเมินผลผลิตแล้ว
เยอะฝ่า
เยอะกว่าเนาะ เยอะกว่าโอ้โห น่าน่าปลาบปลื้มใจนะครับ <coughs> สำหรับ ทีมงานสวนลุงเต็งนะครับทีมงานของ เกษตรจับเงินจับทองเนาะพี่เนาะที่เข้ามาช่วยกันทำนะครับ
ครับ
สองปีที่แล้วพี่ปัญญา ก็ยังเป็น ทีมงานฝึกงานปฏิบัติ นะครับปีนี้เป็นอาจารย์ อ่าเป็นอาจารย์ปัญญานะครับ มีลูกลูกทีมที่พี่ปัญญาดูแลอยู่กี่คนได้พี่ตอนนี้
ก็มีอยู่หลักๆก็มีสวนเสชุม แล้วก็ สวน เนินหินหมอก
เนินหินบอกนะฮะ ก็สักสองสามสวน
สองสามสวน
อ่าที่จะดูแลกันหลักนะครับ หลังจากที่ฝึกนะครับฝึกฝนจนเข้าใจในการดูแลทุเรียนในแนวแนวทางของผมหมอยะ พี่ปัญญาตอนนี้ก็เริ่มเป็นคนถ่ายทอดนะครับก็เลยเรียกกันว่าอาจารย์ปัญญานะครับ พี่ยาครับ <coughs> ทุเรียน ปีนี้กี่รุ่น <laughs> เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยครับปีนี้ทุเรียน
สามสี่รุ่นอ่ะ
สี่รุ่น
สี่รุ่น
ทุเรียนของที่สวนพี่ปัญญาสี่รุ่นอยู่ในต้นเดียวกัน
ใช่
ฟังใหม่นะครับทุเรียนสี่รุ่นในต้นเดียวกันพี่ดูยังไงให้มันติดได้ทุกรุ่น
ก็ เลือกเฉพาะกิ่ง
เลือกเฉพาะกิ่งอ๋อในกิ่งให้มีหนึ่งรุ่น
ให้มีให้มีรุ่นเดียว
อ๋อ ในกิ่งให้มีรุ่นเดียวนะครับฟังดีนะครับเทคนิคง่ายๆทุเรียนจะออกดอกหลายรุ่นไม่เป็นไรแต่ในกิ่งให้มีรุ่นเดียวอ่านะครับ รุ่นใหญ่สุดเนี่ยพี่น่าจะตัดได้ประมาณเดือนไหนพี่
เอ่อ
รุ่นโต
ประมาณปลายเมษา
ปลายเมษานะครับทุเรียนที่ตัดปลายเมษาของพี่ปัญญาเนี่ยก็คือทุเรียนที่พี่ปัญญาจัดการทำนอกฤดู
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ เพราะว่าถ้าในฤดูเนี่ยปกติแล้วหนองหญ้าปล้อง ดอกมันจะบาน ช่วงสองกุมภาถึงสิบสี่กุมภาเนาะ ผมเรียกว่าทุเรียนวาเลนไทน์ครับมันจะมีดอกบาน นั้นดอกธรรมชาติของทุเรียนหนองหญ้าปล้องยังยังไม่บาน
ครับ
นะครับเป็นระยะมะเขือพวง รุ่นแรกเดือนเมษารุ่นสองนะพี่
รุ่นสองก็จะขยับไปอีกประมาณ เมษาพฤษภา ประมาณกลางๆมิถุนา
กลางกลางมิถุนา
กลางๆถึงปลายมิถุนา
ครับเป็นรุ่นสองและรุ่นสามพี่
รุ่นสามก็โอ
กำลังบาน
ใช่กำลังบาน
กำลังบานนะครับก็ไปกรกฎาสิงหานะครับ งั้นใครที่ต้องการลิ้มลองรสชาติทุเรียนเมืองเพชรแท้นะครับเอกลักษณ์ของหนองหญ้าปล้อง ดินข้างล่างมันเป็นถ่านหินเก่านะพี่
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
มันเป็น อ่าลิกไนท์
เป็นลิกไนท์เก่าเนาะ
มันมีสายแร่ลิกไนท์ผ่านอยู่
มีสายแร่ลิกไนท์แล้วก็เมื่อก่อนหนองหญ้าปล้องนี่ก็มีการขุดถ่านหิน
ใช่
นำออกไปขายเนาะ งั้น โดยธรรมชาติแล้วนะครับหนองหญ้าปล้องมีเอกลักษณ์พิเศษเลยครับก็คือการมีถ่านหินลิกไนท์อยู่ข้างล่าง นะครับนั่นแร่ตัวนี้นะครับเกิดจากอะไรครับ ลิกไนท์เกิดจาก อินทรีย์วัตถุที่ทับถมกันนานๆนั้นดินตัวนี้อุดมไปด้วยอินทรีย์วัตถุ
ครับ
ทุเรียนมันถึงรสชาติดีนะพี่ รสชาติดีมากเนาะครับ งั้นใครที่สนใจในลักษณะของทุเรียนที่มีเอกลักษณ์นะครับของถ่านหินลิกไนท์ติดต่อมาได้ที่พี่ปัญญา เริ่มที่จะมีผลผลิตออกไปให้กับ ผู้บริโภคเนี่ย เดือนเมษากลางเมษาได้ไหมพี่หลังสงกรานต์
อืม มันไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะมีแต่ว่าน้อย
ครับช่วงสงกรานต์มีแต่ยังไม่เยอะต้องไปปลาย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 เมษานะครับ
ใช่ต้องไป
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการทุเรียนบริโภคคุณภาพ ในระบบการผลิตนะครับ โดยที่มองประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลัก ทราบมาว่าก่อนเก็บเกี่ยวนี้พี่ปัญญาจะหยุดยาฆ่าแมลงนะฮะ
หยุดครับ
หยุดเลยเนาะ
ประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือน งั้นไม่ตกค้างแน่นอนนะพี่ หนึ่งเดือนนี้ไม่มีอะไรตกค้างแน่นอนนะครับนี่คือเจตนาของอาจารย์ปัญญากันเรืองชัยจากสวนลุงเต็ง ฝากไว้นะครับทุเรียนเมืองเพชรหมอนเมืองเพชร แวะมาได้ครับบ้านสแกงาม สวนลุงเต็งนะครับหรือจะโทรติดต่อมาก็ได้นะครับที่สวนอาจารย์ สวนลุงเต็งเบอร์ของอาจารย์ปัญญากันเรืองชัยเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่ สอง หนึ่งหกแปดศูนย์
ครับ นอกเหนือจากมาซื้อผลผลิตแล้ว สนใจสอบถามเกี่ยวกับเทคนิคการผลิต การดูแลจัดการสวนของอาจารย์ปัญญา สอบถามได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ปิด
ไม่ปิด
ไม่ปิดนะครับ มาสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ วันไหนที่สะดวกมาเยี่ยมชมนะครับ คนทำสวนทุเรียนด้วยกัน อยากจะมาเยี่ยมชมก็มาได้
ครับ
คนที่ตั้งใจจะปลูกทุเรียนใหม่ ก่อนจะปลูกมาชิมรสชาติแล้ว ซื้อพื้นที่จะปลูกก็ได้นะครับ งั้นวันนี้นะครับ ผมหมอยะชัดเจนและก็อาจารย์ปัญญากันเรืองชัยนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายนะครับ อยากปลูกทุเรียนเมืองเพชรต้องมาดูที่สวนของอาจารย์ปัญญาเนาะ ค่ามาบริการฟรีทุกอย่าง ไม่คิดค่าครู
ครับ
ไม่คิดนะ
ไม่คิด
ไม่คิดนะครับ โดยเจตนานะครับ งั้นวันนี้ติดตามผมได้ใหม่นะครับ ใน อี พี ต่อต่อไปนะครับ ผมจะนำเสนอจนไปถึงวันที่มีการจัดงานหมอนเมืองเพชรครั้งที่สองนะครับ เจอกันในงานครับ สวัสดีครับ